สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมธีรวัฒน์ประกอบผลนะครับ อาจารย์ประจำสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับผมจะทำคลิปทั้งหมดออกมาหลายคลิปด้วยกันนะครับเพื่อให้ทุกท่านเรียนรู้ได้ง่ายแล้วก็อาจจะเอาคลิปนี้นะครับไปสอนเด็กในการเขียนโปรแกรมภาษา Python ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นภาษา Python นะครับถือว่าเป็นภาษาที่ได้รับความนิยมนะฮะเป็นอันดับหนึ่งก็ว่าได้ในเวลานี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นภาษาที่ ใช้ได้ฟรีนะครับแล้วก็เป็น Open Source นะครับก็มีคนพัฒนาอะไรเกี่ยวกับภาษา Python ออกมามากมาย นะครับข้อดีของภาษา Python นะครับขอสรุปให้ฟังเป็นภาพกว้างๆก่อนในคลิปนี้นะฮะ ข้อดีของภาษา Python คือ เขียนโปรแกรมได้ทั้งแบบโครงสร้างและโปรแกรมเชิงวัตถุ นะครับโปรแกรมแบบโครงสร้างสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ <coughs> เราก็ ฝึกเขียนกันนะครับด้วยภาษา Pascal นะฮะเราสามารถให้คอมพิวเตอร์ทำงานตั้งแต่บรรทัดแรกเป็นบรรทัดสุดท้ายนะครับหรือทำเป็นโมดูลย่อยๆให้เรียกใช้งานได้นะครับเพราะฉะนั้นในการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับผมจะพูดถึงการเขียนโปรแกรมแบบโครงสร้างเป็นหลัก นะครับนอกจากนี้ภาษา Python ยังเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุได้ด้วยครับ ในคลิปนี้อาจจะดึงการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับมาใช้เป็นบางครั้งนะฮะจริงๆแล้วการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุเนี่ยสมัยก่อนได้รับความนิยมอย่างมากนะครับตอนที่มีภาษา Java นะครับแล้วว่าภาษา C++ ก็เขียนเชิงวัตถุเช่นกันนะครับหรือภาษา C Sharp ก็เป็นโปรแกรมเชิงวัตถุแต่มาช่วงหลังๆนะฮะภาษา Python เนี่ยนะฮะก็ถูกนำมาใช้มากมายนะครับ อีกอันนึง ที่เป็นข้อดีและเหมาะกับการให้เด็กเริ่มเรียนรู้นะครับคือโครงสร้างของภาษาง่าย โครงสร้างที่ง่ายนะครับสมัยก่อนเขียนโปรแกรมด้วยภาษาอื่นๆต้องมีการระวังกันมากมายนะครับโดยเฉพาะเรื่องของตัวแปร นะแต่ภาษา Python นะครับไม่ต้องกำหนดชนิดของข้อมูลล่วงหน้า คำว่าไม่ต้องกำหนดชนิดของข้อมูลอย่างเช่นว่าเราต้องการเขียนโปรแกรมบวกเลขนะครับตัวเลขที่รับเข้าไปอาจเก็บในตัวแปร x เลยนะครับเก็บในตัวแปร y เลยแล้วไปประมวลผลแต่ถ้าเป็นภาษาอื่นๆนะครับอาจจะต้องกำหนดชนิดของข้อมูลก่อน ว่าตัวแปร x ตัวแปร y นั้นเนี่ยเป็นข้อมูลชนิดเลขจำนวนเต็มหรือเป็นทศนิยมนะฮะแต่ภาษา Python ไม่ต้องนะครับก็ทำให้การเรียนการเขียนโปรแกรมง่ายเข้าไปอีก นะฮะ ต่อมานะครับภาษา Python ใช้ได้หลายระบบปฏิบัติการ นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีที่คล้ายๆกับ Java สมัยก่อน Java ก็เป็นแบบนี้นะฮะเราเขียนโปรแกรมขึ้นมาสามารถกับใช้กับระบบปฏิบัติการใดๆก็ได้นะครับ Windows ก็ได้นะฮะหรือ iOS ก็ได้นะครับก็ทำให้การเขียนโปรแกรมง่ายขึ้นนะฮะตามที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับต่อมาครับอันนี้ครับมีไลบรารีกราฟิกติดมาด้วย นะครับ คือการเขียนโปรแกรมแบบกราฟิกนะครับ ก็สามารถทำให้เด็กนะหรือผู้เรียนรู้การเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับทำได้สะดวกแล้วก็สนุกครับ สนุกกับการวาดรูปนะแต่ถ้าเป็นภาษาอื่นเช่นภาษา C นะครับ อาจจะต้องเรียก library กราฟิกพิเศษเข้ามานะฮะ Java ก็ต้องเรียก library กราฟิกเข้ามา แต่ว่าภาษา Python มี library กราฟิกติดมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนฝึกเขียนโปรแกรมเขาอาจจะฝึกโดยการใช้กราฟิกก็ได้นะฮะ เช่นวาดวงกลมมาให้วงกลมเคลื่อนที่อะไรไปทำนองนั้น นะฮะ เพราะนั้นภาษา Java ก็มี library นี้ติดมาให้ด้วยนะครับทำให้การเขียนโปรแกรมสนุกขึ้นมาอีก นะฮะ ภาษา Java มี library จำนวนมากนะครับ เพิ่ม library พิเศษได้ นะที่บอกว่าภาษา Java เนี้ยนะครับ โทษนะฮะ ผมพูดผิดนะฮะ ภาษา Python นะครับ มี library จำนวนมากนะครับ และเพิ่ม library พิเศษได้นะครับ หมายความว่า ถ้าใครต้องการจะทำงานนะครับ โปรแกรมเฉพาะหรือโปรแกรมที่ลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะต้องเรียก library นั้นเข้ามานะฮะ เช่นบางคนอาจจะเล่นเกี่ยวกับพวก Data Science นะครับ หรือในการประมวลผลขั้นสูงต่างๆนะครับ การประมวลผลด้านคณิตศาสตร์ หรือการประมวลผลด้านการเงินนะครับ ก็ต้อง include library พิเศษเข้ามานะฮะ หรือ import library พิเศษขึ้นมา แต่เนื่องจากว่าภาษา Python เนี่ยนะครับ พอเป็น Open Source ปั๊บ ก็มีคนสร้าง library แบบนี้มากมาย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นข้อดีที่บอกว่าภาษา Python เนี่ยยังใช้งานกับเรื่องใหม่ๆได้อีกเยอะนะครับ นะอย่างเช่นว่าต้องการจะเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะครับ เชื่อมต่อกับ MySQL อาจจะเพิ่ม library พวก PBM เข้าไปนะฮะ ก็สามารถเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะครับ รู้จักโครงสร้างภาษา Python เขียนโปรแกรมง่ายๆได้แล้วนะครับ ต่อไปอยากจะทำงานที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ ก็ไปเรียก library ที่เกี่ยวข้องมาใช้ นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีอันหนึ่งของภาษา Python นะครับ คราวนี้ลองดูนะครับ หลายท่านเนี่ยอาจจะเริ่มต้นเขียนโปรแกรมด้วย Scratch นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องคิดอัลกอริทึมขึ้นมาก่อนนะครับ หรือเขียนโปรแกรมง่ายๆแบบนี้นะครับ เอาเมาส์มาคลิกปั๊บพูด hello นะฮะ hello world นะครับ หรือเขียนโปรแกรมนี้ครับ วาดรูปวางปากกา วนซ้ำ 24 ครั้ง แล้วก็ลากเส้นต่างๆ ไปแล้วก็หมุนในมุมต่างๆนะนี่คือ ก่อนเขียนโปรแกรมแบบนี้มาก็ต้องคิดในสมองก่อนนะครับ แล้วก็เขียนโปรแกรมเป็นภาษาบล็อก ถ้าเราเขียนแบบนี้แล้วเปลี่ยนเป็นภาษา Python ก็ไม่ยากครับ อย่างเช่นบอกว่าต้องการให้หน้าจอแสดงคำว่า hello world นะครับ ในภาษา Python ก็ใช้คำสั่ง print นะฮะ print แล้วก็ print ข้อความ string ที่อยู่ในวงเล็บนี้ออกมานะเพราะนั้นเราเคยเขียนโปรแกรมด้วย Scratch เป็นแบบนี้ เขียนด้วย Python ก็เขียนแบบนี้ นะหรือเขียนโปรแกรมแบบนี้ครับ เรียกปากกามาใช้ นะเอาวางปากกาลงไปวางปากกาลงไปปั๊บวนซ้ำนะครับ แล้วก็เอาปากกาออก เขียนเป็นภาษา Python ก็เป็นแบบนี้ครับ งั้นอันนี้นะฮะ เมื่อต้อง เอาปากกามาใช้นะครับ อย่างถ้าใครเขียนด้วย Scratch นะครับ การที่จะเรียกปากกาขึ้นมาเนี่ยก็ต้องไป เพิ่ม library พิเศษนะครับ เดี๋ยวเพิ่ม extension พิเศษนะครับ ภาษา Python ก็เหมือนกันครับ ถ้าอยากจะใช้ปากกาก็บอกว่าเนี่ยนะครับ ไปเรียก import ปากกาเข้ามา จากนั้นวางปากกาลงไปครับเนี่ยคล้ายๆกับตรงนี้ครับ วางปากกาลงไป แล้วก็ทำซ้ำครับ อันนี้คือให้ n นะครับ นับในการทำซ้ำ 24 ครั้ง และในการทำซ้ำนั้นก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ 10 step นะครับ แล้วก็หมุนไป 15 องศา แล้วก็วน loop อันนี้ครับ 24 ครั้ง นะฮะ จากนั้นก็เอาปากกาออก นะเพราะฉะนั้น ใครที่เขียนโปรแกรมด้วย Scratch แบบบล็อกได้แล้วนะฮะ มาเปลี่ยนเป็นภาษา Python ก็ไม่ใช่เรื่องยาก นะครับ คราวนี้ภาษา Python จัดได้ว่าเป็นภาษาระดับสูง คำว่าภาษาระดับสูงคือใกล้เคียงกับภาษาที่มนุษย์พูดกัน นะฮะ ใกล้เคียงกับภาษาที่เราใช้พูดกันนะฮะ นี่คือภาษาระดับสูง ส่วนภาษาระดับต่ำก็เป็นภาษาที่ใกล้เคียงกับเครื่องนะครับ เป็นภาษาที่สั่งงานด้วยรหัสเลขฐาน2นะครับ พอภาษา Python ออกแบบมาเป็นภาษาระดับสูงและเขียนโปรแกรมได้ง่ายนะครับ การจัดการเชิงลึกต้องอาศัยภาษาอื่นๆนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเราต้องเรียนภาษาอื่นๆนะฮะ เราจะเรียกใช้การจัดการเชิงลึกนั้นผ่านการเรียกใช้โมดูล นะฮะนั้นภาษา Python นะครับ ต้องการไปเล่นอะไรลึกๆ อาจจะทำไม่ได้ นะฮะ แต่ภาษา Python ทำได้ผ่านการเรียกใช้โมดูลนะฮะ ตามที่ผมเรียนไปข้างต้นแล้วว่า เราฝึกเขียนโปรแกรมง่ายๆ เขียน Python ง่ายๆก่อน ต่อไปใครอยากเล่นอะไรซับซ้อนก็ดูว่าคำสั่งนั้นครับ อยู่ผ่านโมดูลอะไร ก็เรียกมาใช้ครับ ผ่าน from ชื่อโมดูลแล้วก็ Import คำสั่งต่างๆออกมานะครับ คล้ายๆกับตัวอย่างที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ครับ ตัวนี้ครับ นะครับเพราะนั้นอยากจะใช้ปากกาวาดรูปก็ไปใช้ตัวนี้มาครับ from import นะฮะ แล้วก็เรียกปากกาขึ้นมานะฮะนี่ก็คือข้อดีของภาษา Python นะครับ คราวนี้ดูวิธีการทดสอบโปรแกรม ถ้าเราติดตั้งโปรแกรมภาษา Python ลงไปแล้วนะครับ การเขียนโปรแกรมภาษา Python หรือรันโปรแกรมมี 2 รูปแบบครับ แบบที่ง่ายครับ เขียนคำสั่งด้วย Python Shell นะครับคำสั่งเนี้ยนะครับเป็นการเขียนโปรแกรมง่ายๆนะครับ ให้รันทีละบรรทัดนะครับ ซึ่ง มีวิธีการเขียนโปรแกรมที่ไม่ยากนะครับ ใช้ในการทดสอบ คำสั่งมากกว่า หรือใช้ในการรันโปรแกรมที่เราเขียนเป็นแบบ Text Mode มาแล้วนะฮะ เขียนเป็นไฟล์เป็นแบบ Windows มาแล้วนะฮะ ก็มารันด้วย Python Shell นะครับ ลองดูตัวอย่างนี้ครับ สวัสดีครับ ตัวอย่างนี้ก็เป็นการใช้งาน Python Shell ในโหมด Interactive นะครับ จะลองเขียนโปรแกรมง่ายๆให้ดูนะครับนะฮะ จะลองรับตัวเลขนะฮะ นี่ผมบอกว่าให้ a นะครับ เท่ากับ3นะพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ a เท่ากับ3นะครับ b เท่ากับ2นะ a เท่ากับ3 b เท่ากับ2 ก็จะเอา 3 กับ2นะฮะ ไปเก็บในตัวแปร a กับ b นะฮะ ผมบอกว่า c นะครับ เท่ากับ a บวก b นะดูผมเขียนแบบนี้นะฮะ c เท่ากับ a บวก b นะจากนั้น print ครับ นะฮะ print นะฮะ c เอา c มาแสดงผลปั๊บนะคอมพิวเตอร์ก็จะแจ้งมาว่า <coughs> ผลลัพธ์ของ 3 กับ 2 บวกกันนี่คือ 5 นะครับ ตัวอย่างนี้เป็นการใช้งาน Python Shell ที่แบบว่าเป็นการทำงานแบบ Interactive นะครับ คือพิมพ์คำสั่งใดเข้าไปก็ประมวลผลคำสั่งนั้นเลยนะฮะ เพราะนอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถเขียนโปรแกรมรับข้อมูลทางคีย์บอร์ดได้ด้วยครับ สมมติผมเขียนว่า a เท่ากับนะครับ input นะอันนี้คือรับข้อมูลทางคีย์บอร์ดไปเก็บในตัวแปร a พอผมเคาะ enter ปั๊บ ก็จะรอเราป้อนข้อมูลเข้าไปนะฮะนะผมป้อน 5นะพอกด 5 ปั๊บ ตอนนี้ 5 ไปเก็บในตัวแปร a ละต่อมาผมบอกว่า b เท่ากับ input นะฮะ เคาะ enter ปั๊บ ก็รอรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ไปเก็บในตัวแปร b ผมใส่ 6 เข้าไป เพราะตอนนี้ 6 เก็บในตัวแปร b ละ นะต่อมาผมบอกว่า c เท่ากับ a บวก b นะครับ ทุกท่านลองคิดดูนะฮะ อันนี้ a กับ b บวกกันแล้วไปเก็บไว้ในตัวแปร c นะครับ ผมใช้คำสั่ง print นะครับ print c นะลองเคาะ enter ดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ print ออกมาปั๊บ กลายเป็นว่าตัวแปร c เก็บ 56 เพราะว่าการรับข้อมูลเข้าไปนะครับ ใน Python มันมองว่าเป็นข้อมูล string นะครับ หรือเป็น stream ของตัวอักขระนะฮะ ไม่ใช่รับเป็นตัวอักษรนะครับ รับเป็น string นะครับนะฮะ จากนั้นนะครับ ถ้าผมต้องการจะเปลี่ยนข้อมูลที่พิมพ์เข้าไปเนี่ย ให้เป็นตัวเลขก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ผมพิมพ์ว่า a เท่ากับนะฮะ เปลี่ยนให้เป็น integer นะ int นะครับ แล้วก็ input นะฮะ input นะครับเรียบร้อยเลยครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะฮะ เราก็รับข้อมูลนะครับ ที่เรากดเข้าไปนะครับ แล้วเปลี่ยน integer นะฮะ ผมลองใส่ 5 ขอ enter นะฮะ จากนั้นผมบอกว่า b เท่ากับ int เปลี่ยนเป็น integer นะครับ รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์ นะฮะ คราวนี้ผมลองใส่ 6 เข้าไป นะฮะ จากนั้นเขียนว่า c เท่ากับ a บวก b นะครับ เพราะนั้น a กับ b บวกกันเก็บไว้ใน c เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมใช้คำสั่ง print นะครับ print c ดูนะฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะเอา 5 กับ 6 บวกกันได้ 11 นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้ Python Shell ง่ายๆนะฮะ แบบในโหมด Interactive นะครับ ที่สามารถเขียนโปรแกรมและประมวลผลทีละบรรทัดได้นะครับ นั้นการใช้งาน Python Shell ตัวนี้นะครับ เราก็ใช้ในการทดสอบโปรแกรมนะครับ หรือว่าทดสอบการทำคำสั่ง ทดสอบการเขียนโปรแกรมสั้นๆได้นะครับ แต่ถ้าจะเขียนโปรแกรมใช้งานจริงนะครับ ก็ต้องไปใช้อีกโหมดหนึ่งนะครับ ครับอีกโหมดหนึ่งก็เป็นโหมดเขียนโปรแกรมแบบไฟล์โปรแกรมนะฮะซึ่งเราจะใช้ในเรื่องนี้เป็นหลักนะครับ คราวนี้สำหรับมือใหม่ที่เริ่มเขียนภาษา Python นะครับสิ่งที่ต้องระวังนะฮะคือการใช้เครื่องหมายต่างๆนะครับเช่นวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะฮะอันนี้นะครับมักจะมีท้ายคำสั่งนะฮะอีกตัวหนึ่งพวกนี้จะเป็น list ของข้อมูลนะครับใช้พวก array พวกข้อมูลที่เป็นชุดเรียงกันนะฮะและอีกตัวหนึ่งก็คือเครื่องหมายปีกกานะครับเพราะนั้นผู้ที่เขียนโปรแกรมใหม่ๆนะครับอาจจะไม่ค่อยชินกับพวกเครื่องหมายเหล่านี้แต่ไม่เป็นไรนะฮะค่อยๆฝึกไปนะครับ Python เขียนโปรแกรมได้หลายรูปแบบนะแต่ผมอยากจะสรุปให้ฟังแบบนี้นะฮะว่าการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับพื้นฐานเลยคือเขียนโปรแกรมแบบนี้แหละครับแบบลำดับ ให้คำสั่งมาวางเรียงกัน นะพอนำคำสั่งมาวางเรียงกันนะครับก็ให้คอมพิวเตอร์ทำงานตั้งแต่คำสั่งแรกถึงคำสั่งสุดท้ายงั้นการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นเรียนแบบนี้ก่อนครับถ้าเราไปเรียนแบบอื่นซับซ้อนเข้าไปอีกเดี๋ยวเราจะหมดกำลังใจนะฮะแต่ก็แล้วแต่ทุกท่านนะฮะแต่การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นขอแบบนี้ก่อนนะครับแบบต่อมาครับการเขียนโปรแกรมแบบโครงสร้าง การเขียนโปรแกรมแบบโครงสร้างนะครับก็อาจจะเอาแบบลำดับเนี่ยนะฮะแต่ว่ามีการพัฒนาใหม่มีการสร้างโมดูลต่างๆขึ้นมาแล้วโมดูลเหล่านี้นะครับอาจจะเป็น <coughs> โปรแกรมย่อยหรือเป็นฟังก์ชันนะครับคำสั่งต่างๆสามารถไปเรียกโมดูลเหล่านี้มาใช้งานได้ นะครับนี่ก็เป็นการเขียนโปรแกรมแบบโครงสร้างซึ่งหลายท่านก็จะ คุ้นกันตั้งแต่สมัยภาษาปาสคาลมาแล้วนะครับการเขียนโปรแกรมอีกแบบหนึ่งครับการเขียนโปรแกรมแบบ OOP หรือการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ การเขียนโปรแกรมแบบนี้นะครับเขาก็จะสร้างแม่แบบหรือสร้างคลาสขึ้นมานะพอสร้างคลาสขึ้นมาปั๊บจากนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการจะนำโปรแกรมนี้ไปใช้งานนะครับก็สร้าง Object อ้างอิงไปที่คลาสนั้นนะครับแล้วคำสั่งต่างๆก็สามารถ เรียกใช้ได้นะครับเพราะนั้นการเขียนโปรแกรมทำได้หลายแบบแต่ในคลิปที่ผมจะทำทั้งหมดนะครับก็จะพูดถึงการเขียนโปรแกรมแบบลำดับซะมากนะครับแล้วก็แบบโครงสร้างอาจจะมีการแตะแบบ OOP ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ทุกท่านเริ่มเขียนโปรแกรมให้ได้ผ่านคลิปการเรียนรู้ที่ผมทำขึ้นนะครับให้กำลังใจทุกท่านนะครับเดี๋ยวชมคลิปต่อไปเลยครับ